มีดหมอหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวสิบนิ้ว ใบหกนิ้ว นี่นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในจะเป็นลักษณะนี้ งดงามมากนะครับ เล่มนี้ เป็นมีดอายุร้อยกว่าปี อยู่ในยุคต้นนะครับ ยุคต้นของหลวงพ่อเดิม เก่าแก่มากๆ และลายนะครับ หายากที่สุดเลยลายหนึ่ง ก็คือลายใบโพยกต้นนะครับ ซึ่งจะพบได้ในมีดหมอหลวงพ่อเดิมในสมัยยุคต้นๆของท่านนะครับ ไม่ใช่ยุคกลาง จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ที่เขาได้มาสลักลวดลายนี้และนำให้หลวงพ่อเดิมท่านได้ปลุกเสก เป็นเอกลักษณ์มาก หายากมากๆอีกเล่มหนึ่งเลย มีอักขระยันต์นะครับ ชัดเจนและลายมีดลึกมากครับ ใบโพยกต้นแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆ นี่นะครับ สวยงามและเก่าแก่และที่สำคัญสนิมไม่มีกินเลย เจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดี สวยงามมากครับเล่มนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า และเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สาม สี่ แปด ยินดีให้บริการนะครับ ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย พร้อมตอบทุกคำถาม พร้อมตอบทุกรายละเอียดที่ทุกท่านอยากทราบนะครับ โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ ดูกันรัดมีดนะครับ ทำมาจากเงินแท้ จะไม่มีสนิมกิน นี่คือความพิเศษของมีดเล่มนี้นะครับ สวยงามและหายาก หายากจริงๆ ลายนี้กว่าจะได้มานะครับ เป็นลายยุคต้น อาจจะดูไม่คุ้นตากัน แต่รับรองว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่าแก่มากๆครับ เล่มนี้ ไม้ก็เดิมๆ ปอกเดิมๆนะครับ สวยมาก ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้นะครับ เบอร์ขึ้นไว้ที่หน้าคลิป อืม เป็นลายที่หายากมากๆอีกหนึ่งลายนะครับ ช่างชาวบ้านเขาตีกันขึ้นมา และนำไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกกับมือนะครับ ความเข้มขลังพุทธคุณ ล้นเหลืออยู่แล้ว มีดหลวงพ่อท่านดีทุกเล่มนะครับ และที่สำคัญผมมีแต่ของแท้เท่านั้นค่ะ นะครับ ให้ทุกท่านได้เช่าบูชากัน ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับ ของปลอมของเก๊ไม่มีนะครับ ร้านเรานะครับ ให้เช่าแต่ของแท้เท่านั้น ของปลอมไม่มีเด็ดขาดนะครับ และทุกเล่มต้องทันยุคหลวงพ่อเดิมเท่านั้น อยู่ในยุคของท่าน ท่านต้องปลุกเสกเองกับมือทุกเล่มนะครับ วัตถุมงคลร้านนี้มีที่มาที่ไปทุกเล่ม ส่วนใหญ่จะไปนำมาจากบริเวณวัดหนองโพนะครับ แถวตาคลีบ้าง แถววัดหนองโพบ้าง จะหาละแวกนั้นนะครับ หาในบ้านชาวบ้านนะครับ บ้านคนเฒ่าคนแก่ บ้านลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เดิมนะครับ ท่านก็เขาก็ใจดีปล่อยมาให้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ อย่างเล่มนี้ได้มานี่ก็ต้องอ้อนกันนานพอสมควร กว่าเจ้าของเดิมท่านจะปล่อยนะครับ หากท่านใดสนใจอย่าช้านะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ เจ้าของมีแน่นอน หากท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ หรือจะทัก Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มนี้ชอบมากเลยครับ ลายนี้นานๆได้ทีนะครับ ประณีตสวยงามนะครับ ขนาดกำลังดีขนาดสิบนิ้วนะครับ ด้ามรวมฝักนะ พกติดตัวก็สะดวก นำไว้บนหิ้งก็เป็นสิริมงคลให้กับบ้านนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจเสนียดจันไรนะครับ แรงผีแรงคนคุณไสยเวทมนต์จะไม่ก้ามกลายเข้ามาในบ้านของท่านได้เลยนะครับ ของมีครู ของมีอาจารย์ ของหายากของแท้ของขลังแบบนี้ อย่าพลาดนะครับ พกติดตัวก็ดีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ปกป้องคุ้มครอง แรงผีแรงคนคุณไสยลมเพลลมพัดสมัยนี้อันตรายนะครับ ไปไหนมาไหนมีไว้ป้องกัน มีไว้ป้องกันตัว มีไว้ป้องกันบ้าน มีไว้ติดตัวนะครับ ก็เพิ่มความอุ่นใจให้กับเรานะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ